พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่ สิบแปด ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบ บันทึกว่า และองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับเปาโลทางนิมิตในคืนหนึ่งว่า อย่ากลัวเลย แต่จงกล่าวต่อไป อย่านิ่งเสีย เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า และจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดอาจต่อสู้ทำร้ายเจ้า ด้วยว่าคนของเราในนครนี้มีมาก ข้อคิดจากพระวจนะ หนุนใจคนที่รับใช้พระเจ้า หนึ่ง ถ้าจะรับใช้ต้องไม่กลัว ความกลัวเป็นอาวุธของมาร แต่ความกล้าเป็นอาวุธของพระเจ้า สอง ถ้าจะรับใช้ต้องทุ่มเท ร้อนรน ต้องเคลื่อนที่ ไม่นิ่ง ไม่เฉย ปากพูดเรื่องพระเจ้า เท้าเดินออกไปหาคน มือยื่นออกไปช่วยเหลือ สาม ถ้าจะรับใช้พระเจ้า พระองค์จะอยู่ด้วยเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วยอันตรายก็แตะเราไม่ได้ สี่ ในงานพระเจ้าแม้มีการขัดขวาง แต่ก็จะมีการสนับสนุนจากพระองค์ ผู้สร้างเราใหญ่กว่าศัตรูที่คิดจะทำลายเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ